และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ประเภทละครโทรทัศน์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมปีนี้ ได้แก่ คุณใหม่เจริญปุระจากสาปซ่อนรัก ละครน้ำดีจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะครับ
ยินดีด้วยจริงๆค่ะ พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ โอ้โห ฝีมือ
ยอดเยี่ยม
สุดๆ คนนี้ต้องบอกว่า สุดๆไปเลย เชิญพี่ใหม่รับรางวัลนะคะ จากผู้บริหาร คุณเวศักดิ์พงษ์อักษรค่ะ ยินดีด้วยขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และขอเชิญพี่ใหม่กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
เชิญครับ
สวยมาก
ควักหัวใจไม่ใช่ค่ะโทษที ใหม่ขอก่อนอื่นเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการคมชัดลึกอวอร์ดทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะจากหัวใจเลย แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ ที วี ซี นะคะพี่ปิ่นนะคะแคล้วคลาดกันมาตลอดนะคะมาวันนี้นะคะเราได้เจอกันแล้วนะคะติดต่อกันไปติดต่อกันมาสิบกว่าปีนะคะวันนี้ เราก็ได้มาเจอกันแล้วก็ ขอบพระคุณทีมงานนักแสดงทั้งหมดน้องแหม่มของพี่ด้วยนะคะ ในเรื่องเราในเรื่องเราเกือบฆ่ากันนะตัวจริงเราเกือบแต่งงานกันแล้วนะคะเป็นคู่จิ้นนะคะ แล้วก็น้องนิชานะคะแล้วก็นักแสดงทั้งหมดนะคะคุณกระทิงทุกๆท่านนะคะ เอ่อและทีมงาน ที วี ซี ที่ดูแลอย่างดีนะคะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่หนักเหนื่อยมากนะคะแต่ว่า วันนี้ก็ทำให้เราหายเหนื่อยนะคะ ใหม่ ในฐานะที่เกิดมาจากการเป็นนักแสดงนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ของใหม่แล้วก็อาจารย์ของใหม่ด้วยคือหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะคะถึงวันนี้ท่านจะไม่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าทุกๆคำสอนก็ยังคงอยู่รวมทั้งคุณพ่อของใหม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณแฟนคลับขอบพระคุณทุกๆคนขอบพระคุณสำหรับรางวัลนี้ใหม่จะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือนักแสดงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณใหม่เจริญปุระอีกครั้งหนึ่งครับ